สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนสาธิการน้ำสมค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาแรกนะคะ ก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้การบ้านไปทั้งหมด2หน้าใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มนะคะ แล้วก็จะให้การบ้านเด็กๆเพิ่มค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูอยากจะฝากนะคะเด็กๆค่ะ ฝึกท่องนะคะ ฝึกอ่านกอไก่ A B C นะคะ ท่องจำนวน ท่องสีเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอนะคะ วันละ1รอบก็ได้ค่ะ เพื่อเด็กๆจะได้ฝึกความจำนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ลืม เวลาเปิดโรงเรียนมานะคะ คุณครูพาสอนนะคะ เด็กๆก็จะได้อ่านได้แล้วก็มีความสุขในการเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด-19 ที่ยังระบาดอย่างรุนแรงนะคะ ก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ให้ดูแลบุตรหลานนะคะ เรื่องความสะอาดนะคะ รับประทานอาหารสุกใหม่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมใส่แมสด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นี่นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ คุณครูให้การบ้านไปใช่ไหมคะหน้าที่2และหน้าที่3นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูบุษรันนะคะ จะพาเด็กๆมาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะหน้าที่4ค่ะ หน้าที่4นะคะ ให้รากเส้น ให้รากเส้นตามรอยประนะคะ ให้รากเส้นตามรอยประนี่ค่ะ ดินสอเอาไว้ทำอะไรบ้างคะเด็กๆดินสอเอาไว้เขียนหนังสือ หรือจะวาดรูปก็ได้นะคะให้เด็กๆนะคะ รากเส้นตามรอยประค่ะรากเส้นตามรอยประค่อยๆรากเส้นลากเส้นลากเส้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปถึงรูปอะไรคะนี่ รูปอะไรคะ รูปกระต่ายน้อยรูปกระต่ายน้อย แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีรูปกระต่ายน้อยด้วยนะคะ ดินสอเอาไว้วาดรูปนะคะ ส่วนรูปที่2เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ติ๊งตอง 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 ปิ้ง เป็นรูปกล่องสีเทียนค่ะ สีเทียนเอาไว้ทำอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ สีเทียนนะคะก็เอาไว้ระบายสีค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆค่อยๆนะคะ ลากเส้นตามรอยประที่เป็นรูปโค้งรูปโค้งนิดนึง ก็จะมาถึงเด็กผู้หญิงนะคะ โดยการที่ เป็นตัวอย่างในการที่ว่าใช้สีเทียนในการระบายสี นะคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปดูรูปที่3ค่ะ เป็นรูปสีอะไรคะ รูปที่3เป็นรูปสีอะไรคะ เป็นรูปสีน้ำค่ะ สีน้ำ สีน้ำมันก็จะมีถาดสีนะคะ แล้วก็จะมีพู่กันไว้จุ่มสีในการระบายสี นะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอนะคะ ค่อยๆลากค่ะ ค่อยๆลากเส้นตามรอยประนะคะ ก็คือขีดขึ้น อยากลง ขีดขึ้น อยากลง ขีดขึ้น อยากลงค่ะ พอเราขีดมาถึงนี่แล้วมันจะเป็นรูปอะไรคะ ดอกอะไรคะนี่ ดอกอะไรคะ ดอกทานตะวันค่ะ ดอกทานตะวันดอกนี้นะคะ ใช้สีอะไรในการระบายคะ ใช้สีน้ำ ใช่แล้วค่ะ ใช้สีน้ำในการระบายสี หน้านี้นะคะ คุณครูก็จะสั่งเป็นการบ้านเลย สั่งเป็นการบ้านเลยนะคะ ของหน้าที่4ก็คือให้เด็กขีดเส้นตามรอยประ แล้วก็สังเกตรูปภาพค่ะ ดินสอ ค่ะ ดินสอเอาไว้ทำอะไรคะ ดินสอเอาไว้วาดรูป ขีดเขียนตามรอย ประใช่ไหมคะ ส่วนสีเทียน สีเทียนเอาไว้ทำอะไรคะ สีเทียนก็เอาไว้ระบายสีให้สวยงาม เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็น รูปผู้หญิง ระบายสีด้วยสีเทียนจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนรูปที่3เป็นสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีน้ำค่ะ สีน้ำนะคะ เวลาระบายออกมานะคะ ก็จะเป็นการระบายสีน้ำที่มีลักษณะแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือ การบ้านหน้าที่4นะคะ อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปเรามาจะดูหน้าที่5ค่ะ เราจะมาดูหน้าที่5เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะ หน้าที่5นะคะ ก็จะมีรูปผลไม้ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิล banana กล้วยนะคะ mangosteen มังคุดนะคะ แล้วก็ mango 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 มะม่วงค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพให้เสมือนจริงค่ะ ระบายสีให้เหมือนจริงที่สุดเลยนะคะ รูปที่หนึ่ง กล้วย banana banana มีสีอะไรคะ มีสีอะไรบ้างนะ ติ้งตอง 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 ระบายเป็นสีเหลืองค่ะ ระบายเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีสีเขียวผสมอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้กล้วยสุกแล้วก็ระบายให้เป็นสีเหลืองทั้งลูกค่ะ อาจจะยังไม่สุกมากก็จะมีสีเขียว สีเขียวผสมบ้างแล้วก็สีเหลืองผสมบ้างนะคะ ค่ะ อยากให้ท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ระบายให้เสมือนจริง ให้ออกนอกเส้นได้นะคะ แต่อย่าให้ออกเยอะนะ ให้ระบายตามรูปภาพเลยนะคะ ต่อไปรูปต่อไป รูปอะไรคะ แอปเปิล แอปเปิลค่ะ แอปเปิลโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ว่าสุกเต็มที่แล้วนี่ระบายสีแดงให้สวยงามเลย ระบายสีแดงทั้งลูกเลยนะคะ พยายามให้ออกเส้นน้อยที่สุดนะคะ ต่อไปรูปต่อไปรูปอะไรนะ รูปอะไรคะ มะม่วงค่ะ ถูกต้องมากเลย มะม่วง mango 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 มะม่วงค่ะ มะม่วงเป็นสีอะไรคะลูก อ๋อ ใช่ค่ะ มะม่วงก็จะมีเปลือกเป็นสีเขียวนะคะ ระบายสีเขียวลงไปให้สวยงามนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ต่อไปรูปที่ 4 รูปอะไรคะ Mangosteen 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 ก็คือมังคุดนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่ผลไม้ที่เด็กหลายคนก็ชอบรับประทานนะคะ Mango เป็นสีอะไรนะ Mangosteen สีอะไรคะ เปลือกตรงนี้มันก็จะเป็นสีม่วง น่าอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็ตรงใบของมันก็จะเป็นสีเขียว สวยงามเลย นี่นะคะ วันนี้นะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูบุษรันก็จะขอให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะ ก็คือหน้าที่ 4 ค่ะ แล้วก็หน้าที่ 5 ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กเก็บไว้ที่บ้านค่ะ พอเปิดโรงเรียนมา คุณครูจะให้มาส่งพร้อมๆกันนะคะ เก่งมากเลย ค่ะ ก่อนที่จะจบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากจริงๆเลยค่ะ อยากฝากเด็กๆที่สุดเลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกท่อง หัดท่อง กอไก่ ABC ทุกวัน วันละเล็กละน้อยนะคะ แล้วก็ท่องสีเป็นประจำอย่างนี้นะคะ เวลาที่เด็กว่างนะคะ ผ่อนคลายแล้วเด็กก็มาอ่านหนังสือเล่นกันกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ทำการบ้านวิชาที่คุณครูบอกด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องความสะอาดอย่าลืมเลยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ อย่าออกนอกบ้านเลยนะคะ ไม่ให้ไปที่อื่นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะจำเป็นที่จะออกจากบ้านจริงๆนะคะ ก็ให้สวมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ฝากไว้2หน้า หน้าที่เท่าไหร่บ้างคะ ติ๊งต้องติ๊งต้องติ๊งต้อง หน้าที่4 แล้วก็หน้าที่5นะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็จะเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปแล้วก็กับการบ้านหน้าต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกๆคนเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจทำนะคะ